โอเคทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยละกันนะครับผมวันนี้มันถึงเวลาของเราแล้วพี่เฟรม
อา อา
Feel the Sun
อา
ออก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 ง้างง้างอยู่ง้างอยู่ง้างอยู่
เออคิดว่าเลย เยอะอะไรวะอะไรวะอะไรวะนั่นนี่
เนี่ย ง้างอยู่ง้างอยู่เนี่ยเดี๋ยวยิงโดน
เฮ้เด้
คือแบบเดี๋ยวยิงโดนก็มาหาว่ากูทำร้ายมังกรเขาอีกทุกคนดูดิ
เออ เออดูดิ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 เออ
อะไรจะทำอะไรโอ้โถ
เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม มันอ้าปากใส่อ่ะ
มังกร มังกรตัวติดเดียวมาทำไปเดิน
มันอ้าปากใส่ เฮ้ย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 
อ้าว
ไปเร็ว
อ้าว
กลับกลับด่วนกูกลับเลย
อ้าว
เฮ้ยมันพังแมปดูดิ
ซ่อมเลยซ่อมเลยไม่ซ่อมซ่อมก่อนไม่ไม่ไม่อย่าเปลี่ยนเรื่องดิซ่อมก่อนเลยซ่อมเลยซ่อมเลยเฮ้ยคุณทำอะไรเนี่ยคุณทำอะไรเนี่ย
มันแย่จริงลูกพ่อ เดี๋ยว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  ของมันหายไปไหน
เนี่ยทุกคนดูดิเขาอยู่ๆก็ว่าพังกำแพงทุกคน
กูจะรู้ไหมกูนึกว่ามันจะไม่ทำลายบ้านเมือง้
โอ ยเกินไปคุณหนูอะไรเนี่ยประตูบ้านกูแหว่งเลย
มันทำลายบ้าน <laughs> เฮ้ยมันทำลายบ้านน่ะเฮ้ย
คุณรู้ไหมว่ามันแหว่งอะครับคุณเฟรม
อะไรวะเนี่ย <laughs>
จะบ้าวันนี้ทำอะไรกับเจ้าวันนี้
ผมไม่รู้ ผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นอย่างนี้
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
มันเป็นอะไรวะตรงไหนวะเขาเนี่ย
โอเคมาทุกคนวันนี้เนี่ยผมหลังจากที่เราสัญญากันไว้ part ที่แล้วใช่ไหมพี่เฟรม
ใช่เราจะทำอะไรนะลืม
เราจะไปล่ามังกรโดยวิธีการเดิน
โอเค เป็นล่ามังกรเหรอไหวอ่ะไหวเปล่าเราอ่ะ
อืม ซึ่งเดินของเราเนี่ยเราจะใช้เป็นหน้ากากเว้ย
ทำไมต้องใช้หน้ากากอ่ะ
เอาหน้ากากวิ่งเร็วไป
โอ้เราจะเดินไปกันเด้อ่
ใช คือเราจะใช้หน้ากากนะครับผมในการช่วยเดินด้วยอีกแรงหนึ่งเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราบินเนี่ยหนึ่งเลยคือมันมัน้มันแหลกมันแหลกไม่พอครับผมมัน้
โอ โอ
มันยากตรงที่ว่าบางทีแบบมันโหลดไม่ทันแล้วมันไม่ทำให้เราไม่เห็นไดโนเสาร์อ่ะไม่ใช่ไดโนเสาร์ตัวอะไรวะ
<laughs> อะไรนะอะไรนะ
ไม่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 ตัวเหี้ยอะไรวะลืม
<laughs> เล่นมุกไม่ได้เราเนี่ยมังกรเออ
เออเออมังกรมังกรใช่ใช่ใช่
เล่นมุกไปเรื่อยเลยเราเนี่ยสี่บาทห้าบาทก็เล่นฮะ
เออพี่เฟรม พอเห็นปีกปะ
อีกอะไรอ่ะ
ปีกปีกอะปีกก็คือปีกอ๋อนี่ไงเจอแล้ว
เออไม่รู้พี่ไม่เห็น
อ่ะเดี๋ยวไม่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 เดี๋ยวเดี๋ยวผมพกปีกไปสองอันเอาไว้เอาไว้ขากลับ
อ๋อตรงนี้แล้วก็
เออปีกปีกสองอันนี้เอาไว้ขากลับทุกคนเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปแล้วเราต้องเดินกลับด้วยผมคิดว่ามันเสียเวลาเกินไปนะทุกคนนะ
เออเดี๋ยวได้ละ เย่ ใช่ถ้าเราเดินไปแล้วมันแบบโอ้โหต้องเดินไปเดินมาเนี่ยเสียเวลาเกินมันจะกลับมาได้
เออใช่ไปพี่เฟรมถึงเวลาแล้ว
เดี๋ยวหาหน้ากากเปียบไหนวะ
หน้ากากอ่ะนี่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 เอาไป
ไหนไหนไหนเย่
แฟร์จัดไปเดี๋ยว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 โอ้กูใช้ดาบโง่นี่ก็ได้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกู
อะไรวะอะไรวะอะไรวะ
enchant ดาบได้นี่ว่า
เฮ้ยมีทั่งวะเนี่ยมีทั่งวะเนี่ยมีทั่งวะเนี่ย
ถ้าเอ้าแล้ววางอยู่กลางบ้านไปไหนอะ
แตกแล้ว
โอ้โถพี่เฟรมเกิน
เฮ้ยบ้านเรามันนี่ไงมันใช้เปลืองมันอย่างนี้แหละโอ้โหปกติ
โอ้โถเปลืองโพดมาเราถึงเวลาแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เราจะเดินไปฝั่งไหนดีปะ
ปกติปกติ เออเดินไปฝั่งเหรอ
เราไปทะเลทรายไหม ทะเลทรายอ่ะฝั่งนี้เราเราเราไม่เคยไปหามังกรเลยนะไหม
อะไรคือเดินไปหามังกรฝั่งนี้
ก็ไปฝั่งนี้ไงไปหามังกรอะไปหามังกรไปหามังกรก็คือไปหามังกร
อ๋อไม่ถึงเราไม่เคยเดินไปหามังกรฝั่งนี้เลยแต่เราแบบบินไปไม่ใช่เหรอ <chuckles>
เราบินไปไงแต่ว่ามันยังไม่เห็นไงมันไปไม่ไกลอ่ะพี่มีพลั่วปะ <laughs> ทำไมผมไม่มีพลั่ววะ
โอ้ ไปไปไปลุยลุยลุย อ๋อ
พลั่วจ๋า
พี่อยู่พี่อยู่
พลั่วอยู่ไหน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เอาไปเอง
ใช่หรอ
เดินทำไมวะ
เอ้ยไม่มี lapis เหลือแล้วเหรอในบ้านอ่ะ
ไอ้ลูกธนูพี่เก็บไว้ไหนวะเมื่อกี้ยังจำได้อยู่เลย
lapis lapis lapis
<chuckles> เราจะได้ออกจากบ้านทุกคน
lapis กูก็ไม่มี มีแต่ diamond
ไม่มีอะไรสักอย่าง
โอ้ยเจริญแล้วทุกคน
นี่ลาพีอยู่หน้าบ้านลาพีอยู่หน้าบ้าน
หาย เอา lapis อยู่หน้าบ้านอ่ะไปหนึ่งนะ
ใช่ใช่
ไม่หรอกคืออยากจะ craft ไปด้วยเผื่อแบบฉุกเฉินอ่ะมา craft อันนี้ฮะทุกคน
โอ้โอเคไป
แล้วก็อันนี้ก็ craft ไปด้วยเราจะใช้ไว้เวลาเวลาฉุกเฉินเท่านั้น
นี่เดี๋ยว
ฮ่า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 
เอาดิไปดิไปดิไป ดิไปดิไปนี่ลาพีช
ไหนไหนเอ อมันต้องบริการถึงที่อย่างนี้ดิวะ
แน่นอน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 
ความความจริงนะทุกคนมันไม่ได้อยู่หน้าบ้านหรอก
อะไรวะ
อยู่ในตัวเขาแหละไอ้เหี้ยเขามุบมิบ
ไม่มันอยู่ในกล่องหน้าบ้านใครไม่รู้เอาไปซ่อนเนี่ยบุคคลที่สาม
อีไปเลยฉันโลก
<chuckles> เออเร็ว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 
ใช่ว่าใช่ว่าคิดดีคิดดีใช่ว่าใส่ร้ายคนอื่น
เออใช่สิครับใช่สิครับ
มันบาปนะ ปลาพี่เฟรมได้เว้ลาออกเดินทางของเราแล้วพี่เราจะสังเกตนะครับผมตรงขวาบนนะฮะซึ่งมันจะมีเป็นปลาใช่ไหมพญานาคที่เป็นรูปรูป้
โอ ไปไปไป โอ
รูปแกะ
ใช่มันจะเป็นสัตว์ใหญ่เว้ยสัตว์ใหญ่ๆอ่ะจะเป็นรูปแกะ
อ่ะฮะ เออ monster ตัวใหญ่จะเป็นรูปแกะนะครับผมซึ่งไอเรดาร์ของเราเนี่ยมันสามารถค้นหาพวกเอ่อมังกรใต้พื้นโลกได้นู่นนี่นั่นนู่นคือแบบมันหาได้แบบสบายปรือนะทุกคน
ใช่ ใช่ อืมเรดาร์นี่แบบโอ้โหยิ่งกว่าสแกนไวรัสอ่ะจริงๆ
<laughs> เออมันหาได้นะครับถามว่าทำไมเราต้องลงอะไรแบบนี้มาเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ลงแบบนี้มาชาตินี้เราก็เล่นไม่จบครับผมใช่
<chuckles> ใช่ชาตินี้เราคงหามังกรไม่เจอสักตัว
เออคงเล่นฮะ
เฮ้ยเวฟ นี่ไงมังกร
ไม่ใช่กระดูกเปล่า
<chuckles> ลงไปดิลงไปดิ
กระดูก
<chuckles>
กระดูกพี่
ใช่เหรอไม่ใช่เมดูซ่าเหรอ
เออ เดี๋ยวพี่เฟรม
ฮะ
ไอ้ตรงนี้ผมมาแล้วมันไม่มีเมรูซ่าเกิดเว้ย
เฮ้ยอ้าวมันต้องมี
จริงจริงตรงนี้ผมเข้าไปแล้วมันไม่มีเมรูซ่า
ต้องมี something
งั้นกู
อย่าขุดอย่างนั้นอย่าขุดอย่างนั้นขุดด้านข้าง
ก็ด้านข้างไงก็ผิดตรงไหนวะเนี่ย
มันด้านข้างตรงไหนได้มันตรงกลางเลยไม่ใช่เหรอ
<laughs> เฮ้ยมันด้านข้างอยู่แล้วไม่ใช่วะตรงนั้นก็
เดี๋ยวเราขอตัวเลือกแล้วก็
นี่นี่นี่ผมไปตรงนี้ได้พี่ผมไปตรงนี้ได้
เรดาร์ ของผู้เล่นนี่ไงโอเคเออ
ผมผม
เดี๋ยวเออตรงนั้นตรงนั้นแหละ
ผมผมว่าเราเราเราขุดคนละรูกันไหม
เออคนละรูคนละรูมันจะได้แบบตายทีละคน
เออเพราะว่า เออ
มันจะได้ไม่ตายรวดเดียวกันหมดทุกคน
<laughs> เออผมว่าเนี่ยมันจะได้ตายแบบตายแบบล่วงไปทีละคนทีละคนอย่างเงี้ย
อืม
ใช่เหรอพี่
สังเกตแกะดีๆนะถ้าแกะหายแสดงว่าเราเลย
อ๋อมันมันลึกเกินอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ใช่เหรอวะเราไม่ขุดลงหัวมันเลยอ่ะ
กดลงหัวแล้วก็ตายสิครับ
เฮ้ยเจอแล้ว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 
เฮ้ยอยู่ไหนอะ
เจอแล้ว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 ไม่ไม่ผมผม
ว่าเราไม่เจอชื่อมัน
ผมเจอแค่หินแข็งผมเจอแค่หินแข็ง
อยู่ตรงไหน
ไหนวะ
ลงไปลึกหรือเปล่าโอ้ยเจอแล้วอุ้ยเออเราใต้ตีน
เรา เราเราเลยป่ะพี่เฟรม
เอาสรุปยังไงเนี่ย
เราเราเลยป่ะเราเลย
อืมคิดไปเองเราคิดไปเอง
มันมันมันหยุด เราเลยเราเลยผมขุดมาเลยเว้ย
ใช่เปล่า
ว้าว เคพี่เฟรม
นี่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 ไปโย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 
กูอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้พระเจ้าโอ้ยโอ้ยมืดจิ๋มหายโอ้ยโอ้ยเบาลูกเบาเบากูหา
โอ้โห กูบา กูบา
มีท็อตปะเนี่ยฮัลโหล
กูบา นี่ไม่ได้เอามา
โอ้เยี่ยมเลย
ไม่ได้เอามาสักอย่างเลยไม้ก็ไม่ได้เอามาเอ้ยเอามาอยู่
ไอ้เวน โอ้ท็อตก็ไม่ได้มาโอ้ย
กูท็อตกูท็อตกูท็อตเร็วกูท็อต
อย่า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 มายุ่งกับพี่หนู
กูดูดิมันเป็นถ้ำเหมืองแล้วก็แบบโอ้โหเบลเลอร์
แบบโอ้ยเวนนี่มันก็ยิงกูจังเลยนะฮะกูยิงสวนสักนัดไป
มีมีบัวที่อยู่ตรงนั้น มีอะไรอยู่ไหม
ยิงสวนสักนัดไป
เออท็อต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 โอเค
ไปถึงพี่ผมคราฟทอดกัน
ได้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 
ไหนว่ามังกร
เออดิมันไม่เห็นสักตัวเลยว่าเจอแต่แบบถ้ำใหญ่ๆเนี่ย
ไปนึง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 ใจเย็นใจเย็นคราฟก่อนคราฟก่อน
หรือว่าเรายังขุดลงไม่ลึกพอหรือเปล่า
เออเราจะคราฟเป็นในทุกคนฮะเพิ่มความสว่างสวัย
โอ้น่าจะมีแคมป์ไฟ
ข้างล่างมันอะหินมันปะวะ
เออใช่อาจจะเป็นหินมันก็ได้นั่นน่ะ มันไปไงวะตรงนั้น
ใช่เหรอพี่หรือว่ามันอยู่ข้างบนปะ
เออคิดดีๆคิดดี
พี่อย่าคิดดีๆพี่อย่าคิดดีๆผมคิดดีอยู่แล้ว
ๆว่าข้างล่างอะหินมันนั่นแหละนะข้างล่างเอ้ยไม่ใช่ว่ะ
ข้างล่างใช่ไหม
หินธรรมดาโง่ๆทั่วไปไม่ใช่ไม่ใช่
เอางี้เอางี้เราเราลองเราลองนี่ไหมเราเราก
ลองขุดอ่ะ
ูกลัวเป็นหัวกะโหลกโง่ๆแล้วเกินไปเฮ้ย
เออเออ
มา กูลองขุดลงไปนะพี่
เออเดี๋ยวพี่ลงมาละ
ผมผมผมลองขุดผมลองขุดอ่าเราจะค่อยกระเติบกระเติบ
เออ ทุกคน
กระเติบแต่สีมันจางลงจางลงนะ
ทุกคนน่ากลัว เออใช่ใช่
แสดงว่ามันมันอยู่ข้างบนชัวร์
มืดมากข้างล่างใช่เหรอ
ผมว่าข้างบน ผมว่าข้างบน
เออ แต่ข้างบนมันจะยังไงอ่ะพี่ว่ากลัวมันจะเป็นแค่อะไรโง่ๆ
เอาเราต้องขึ้นไปดูให้มันแน่ชัดดิผมว่าข้างบนชัวร์เลย
เย่ได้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 เดี๋ยวพี่ฟาร์มลาพิษก่อน
ผมว่ารังมังกรอยู่ข้างบน
ใช่ตรงนี้มันถึงขั้นลาพิษแล้วนะมันก็น่าจะอยู่สูงอยู่
<laughs> ไอ คือเอาตรงว่าเอาตรงว่า
อืมอะไรวะ
ถ้าต่อขึ้นไปปุ๊บเราไปเจอกับเออะไรนะพี่ตัวอะไรนะ
ไอ้เวฟมึงเห็นไอ้นี่เห็นว่ามังกรอีกตัวนึงเห็นไหมน่ะ
เฮ้ย
มีแกะอีกตัวนึง
พี่ผมเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
หรือว่าเป็นเมดูซ่าปะ
อ้าวเฮ้ยระวังนะเว้ยระวังนะเว้ยเออก้มหน้าไว้นะเว้ยก้มหน้าไว้นะเว้ย
พี่
โตไว้นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
หรือว่าเป็นเมดูซ่าวะพี่
กลัวอยู่เนี่ยไอ้เวฟพี่เจอแล้วเวฟเวฟอยู่ใต้ดินอยู่ใต้ดิน
ใช่เหรอไหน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 
อยู่ใต้ดินมันกำลังกระโดดขึ้นมาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขึ้นไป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 
อะไร
ลงพอดีถ้ามึงลงไปมึงจะเห็นเลยเห็นปีกมันบักขึ้นมา
ไหนอะ
นู่นน่ะนู่นน่ะมังกรดำ
ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูดิ
น่ะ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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยขึ้นเร็วขึ้น
กูลงก่อนกูลงก่อนกูลงก่อนกูลง
ขึ้น ขึ้นเลยเออเออ
โอเคพี่
อุ้ยพี่แอกอยู่สามดิ
ไอตัวนี้มาไง
เอ๊ะยังไงวะ มันเดินมาเฉยเลยเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวแผนแผนก็คือแผนจะเกียโอ้โหเสียงคำราม
ตัวเนี้ย ไอตัวที่เราตามหามันอยู่นิ่งเลยเว้ยแต่ไอตัวเนี้ยมันเดินมาเฉยเลยเนี่ย
โอ้ พี่
เออ
แล้วยังไง
เออ เราเราก็จัดดิอุ้ย
แล้วยังไง แล้วไอ้จัดจัดจัดยังไงล่ะจัดยังไงอะ
กูไม่กล้าว่ะ ไม่กล้าว่ะไม่กล้าว่ะทุกคน
ไอ้พี่แฟร์อยู่ตรงหน้ากูเลย
ไอ้กูยิงเนี่ยกูยิงอยู่กูยิงอยู่
เออยิงมันไปเลยมันอยู่อยู่ตรงหน้ากูเลยเมื่อกี้
ปืนกลมันอยู่ โอ้โหตัวเบลอเลยทุกคน โดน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 
กูไปแล้ว
เออ
กูไปแล้ว
เออเฮ้ยมึงช่วยกูยิงดิ
ช่วยยิงอะไรเล่าเมื่อกี้หน้ามันจุ่มกับผมอยู่อะ
เออ อืมกูซัดเลยเต็มที่
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วผมมาแล้วพี่
ซัดเลยทุกเม็ดโอ้โหอย่าโดนอย่าโดน
เออยิงไปแล้วยิงไปแล้วสั่เลยเอาเลยเอาเลย
เออ อืม
ฆ่ามันฆ่ามันโอ้ยโอ้ยศพอีกศพไอ้เวนเอ้ยนี่ก็ยุ่งกับกูจังเลย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว เออมีสัตว์ อุ้ยมันกันจริงๆเลยพวกมึงเนี่ย
ฆ่ามันฆ่ามัน เออฟรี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 งานนี้งานนี้ฟรีฟรีอุปกรณ์อันนี้น่าจะระดับสี่ระดับห้าเลยป่ะ
อืมฟรีจะจัด โอ้ ใช่มันตัวใหญ่มากน่าจะระดับห้าพี่ว่า
เออตาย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 
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วโอเค โลงใจ
เลเวลเป็นของกูเลเวลเป็นของกู
เฮ้ยอย่านะ
ว้าวสามสิบสี่
ไม่ทัน เฮ้ยตกตก
โอ้ยอย่าตาตายนี่ฮาเลยนะ
เออเออเออ
โอ้พระเจ้าทุกคน
ตัวเบลอเลยทุกคนน่าจะเป็นเลเวลห้าแล้วดูเขาดิ
โอ้ย เวรที่มันก็ยังไม่เลิกไม่ ไม่จบกับกูอะ
เลเวลห้าแน่นอนผมผมผมบอกได้เลยว่าเลเวลห้าแน่นอน
เลเวลห้าแน่นอนเหรอโอเคมาหนึ่งพี่
ใช่ใช่ จัดดิจัดดิ
อ่า item แต่ละอย่างเราก็จะไล่ๆทิ้งไปนะทุกคนนะแล้วก็เราจะเอามือเปล่านะครับโดยการที่เราจะคลิกขวาไปที่ตัวเขา
จัดเลยจัดเลยจัดเลยได้ไข่ได้ไข่
ทำไม
ต้องได้ไข่แล้ว อุ้ยไข่ได้ไหม ไม่ได้อยู่ฟองนึงสองฟอง
อุ้ยได้ไข่ได้ไข่สองฟองสองฟอง
ว้าวไข่ดำซะด้วย
อุ้ยไข่อุ้ยได้สามฟองเลยพี่เฟม
โอ้โห เย้มึงจะมึงจะฟาร์มจระเข้หรือไงขนาดนั้น <chuckles> เยอะเกิน <chuckles>
เฮ้ยเราเราเราฟักมาใช่ไหมเราฟักมา
เออ เออฟักมาไปวะ
เราก็เราเราเลี้ยงให้มันโตใช่ไหม
แล้วจอดมันแบบเหมือน เอ อาร์ เค ดีไหมจอดแบบเรียงๆกันเลยอะ
ไม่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 พี่ฟังพี่ฟังตั้งสติแล้วฟังผมก่อน
ฮะ อะไรอะไร เออตั้งสติอะ
เราเราเราจอดมันอยู่ใช่ไหมเออแล้วแล้วแล้วเราก็เลี้ยงให้มันโตเออแล้วแล้วแล้วเราก็ฆ่ามันเอาก็เอาหนังไหม
ทำไมวะ อ่ะฮะ <chuckles> คนเลวเลยโอ้ก็ได้นะ
<laughs> เร็วตรง เร็วตรงไหนวะเวทจระเข้เขายังฆ่าเอาหนังเลย
ก็ได้นะ อ๋อนั่นไงรังของมันนะเวฟแล้วน่ะข้างหน้าแล้วน่ะ
ไหน โอ้ยังไงเฮ้ยไปไปไปดูไปดูไปดูดิไปดูดิ
เออ เฮ้ยเผื่อมันมีแบบสมบงสมบัติมีซ่อมแซมก็ได้
เออสมบัติสมบัติสมบัติไปนึงไปนึงไปนึง
เออไปละกูลงเลย
เอาเอาถ่านกันเฮ้ยพี่มึงมานี่ดิพี่พี่มานี่ก่อนพี่มานี่ก่อนมานี่ก่อน
อะไรอะไร อะไร อะไรอะไรอะไร
มานี่มานี่มานี่ขึ้นมานี่มานี่
อะไรอะ
ขุดถ่านนี่ดิเฮีย <laughs> กูไม่มีโชคลาภเลยเนี่ย
ไอ้ด
โชคลาภไม่มีเลยเนี่ยเนี่ยทุกคน
ู โอเคโอเคไปไปไป
เออเก็บมาเก็บมาไหนโยนมาเลยพี่โยนมา
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไป
มันมืดอ่ะมันมืดผมมองไม่เห็น
นี่อะไรเนี่ย ทำไมมันไม่ได้แบบเยอะๆวะ
ไม่รู้เอาแล้วมันอ๋อตกใจนึกว่าเข้าไปในตัว
คนได้แบบทีสิบสิบกว่าอันอย่างเงี้ยมันควรได้เยอะกว่านี้ดิ
ไปแล้วไปแล้วมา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 เลยพี่มาเลยเผื่อเรามีแบบซ่อมแซมซ่อมแซม
เออ มามา เออเนี่ยต้องการหาซ่อมแซมแล้วก็คงทนอยู่ทุกคน
ซ่อม ซ่อมแซม ซ่อมไอ้กล่องไหนดูแล้วทุบๆทิ้งไปเลยนะ
ได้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 โอ้โหรังมังกรอยู่นี่
กล่องไหนดูแล้วทุบๆทิ้งไปเลยทุกคน โอเคจัดไป
เนี่ยรังใหญ่เหมือนกันนะเราเนี่ย
นี่ดูแล้วฮะทุบทิ้งไปกูว่าไม่มีอะไรหรอกมั้งพี่
รังเลย ทำไมอะ รังมันกระจอกมากเลยเหรอ
เออ โคตรกากไอ้อะ
โอ้โหไม่มีอะไรเลยทุกคนดูดิโล่งอ่ะ
<laughs> โคตรกาก คือโคตรกาก
รังมันโล่งมากทุกคน
โอ้กากเกินอะไรนี่มันถือหัว creeper ทำไมเนี่ย
อะไรวะเนี่ย โอ้โห
โอ้กากเกิน
มีแต่เหล็กอะไรวะเนี่ย
ไอ้แทบโง่โง่โอ้มีแต่เหล็กเอ้ยพี่ขวดยิงพีอยู่โอเค
มันต้องเป็นมังกรอย่างอื่นน่ะ ได้เหรอโอเค
ขวดยิงพีพอได้ว้าวสวัสดี monster หลายไม่มีอะไรแล้วพี่
ดีฮาว ฮาวซะฮาวซะ
กลับไหม
มีแต่เหล็กว่ะเดี๋ยวเอาเหล็กไปสักหน่อยนึงแล้วกัน
พี่พี่
อะไรอะไร โอเค เย้เอาไปแล้วเหรอ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้โห
มี มีอยู่แล้วลาก่อน
ปามาเป็นร้อยโอ้โห
เฮ้ยเอาผมมาตามพี่ผมยิงให้ผมยิงให้เออนั่นแหละ
ยิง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 เอามุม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 
โธ่มาทำไรอ่ะ
ไปแล้วไปแล้วทุกคน
เฮ้ยข้างบนอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยมีน้ำมีน้ำข้างบนโอเค
ข้างบนข้างบนโอเคเราเรายังไปต่อได้ทุกคนเรายังไปต่อได้
รังแมงมุมอยู่นี่ให้ตายเถอะ
เราขึ้นไปเรื่อยนะเราขึ้นไปเรื่อยโอ้โหคือแบบ ถามทุกอย่างเฮ้ยเจอรถว่ะรถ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 
รถอะไรรถรางรถรางเหรอ
เออรถรางรถรางเผื่อเผื่อแบบซ่อมแซม
ได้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 
โอ้ซ่อมแซมก็หน้ามึงอะเวทมีเหี้ยอะไรเลยไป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 ลาก่อน
อุ้ยเออว่ะ <chuckles> เราเราดวงไม่ค่อยดีเลยทุกคน
ลาก่อนไอ้หนูน้อยชาติหน้ามีจริงอย่าให้เราได้เจออีกอูตุบ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ๊ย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 แมงมุมกัดโอ๊ย
คือเมื่อกี้ ตัวเบลเลอร์เลยทุกคนแบบอยู่ตรงหน้าผมอะพี่พี่คิดดู
ใช่ ไปซะโอ้
คือจังหวะนั้นถ้ามันหันหน้ามาหาผมคือมันฆ่าผมได้เลย
บอกแล้วไม่เชื่อไง โอ้โห คือบอกแล้วไม่เชื่อไงเห็นไหมคือแบบลงมาเฉยเลยเราเนี่ย
โธ่ โธ
<chuckles>
่
คือบอกแล้วมังกรอยู่ข้างล่างมังกรอยู่ข้างล่างกูจะกูจะขึ้นไปไอ้นี่แม่งต่อลงมา
ตกใจ
<chuckles>
ใครไม่รู้ว่าโถพวกเราผิดพลาดกันได้เดี๋ยวพี่ขึ้นมายังเนี่ย
ไม่พี่กลัวพี่ไม่ได้กลัวอะไรไม่พี่กลัวมันบินขึ้นมาเว้ยแล้วแบบเราตกลงไปอ่ะ
อ๋อ
<chuckles>
แล้วเราก็จะตายอยู่ข้างล่าง
เออแล้วบินทำลายแมปอ่ะเออ
มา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 ผมรอพี่อยู่เนี่ยทุกคนอู้เลเวลเลเวลพี่เท่าไหร่
ได้ได้ได้พี่ สิบสี่
ผมสามสิบแปด
เฮ้ยไปเอามาจากไหนเนี่ย
จากยี่สิบแปดนะ
โอ้โหได้จากมังกรตัวเดียวนะทุกคน
โอ้โหพระเจ้า
ถือว่าดี
โคตรเยอะ
ผมว่าไอ้ตัวแกะตัวนั้นน่าจะเป็นเมดูซ่าแน่ๆแหละมันยืนนิ่งมานานแล้วมันไม่ใช่ตัวจริง
อืมใช่ผมว่าน่าจะใช่น่าจะใช่เมดูซ่าทุกคนน่าจะใช่เมดูซ่า
แต่ สังเกตแล้วไอ้มังกรตัวนี้มันไม่มีขึ้นในแมปนะ
เออพี่มันมีมันมีมันมีผมเห็นอยู่
โอโอเคโอเค
เห็นเป็นรูปกูขุดช่วยอ่ะนานถึงเหลือเกินอ่ะต่อขึ้นมา
ทำไม ทำไมมันสูงจังวะเนี่ย
เออมึงขุดขึ้นมาบนภูเขาไม่สูงได้ไงหรอ
เออ โอเคโอเค
ดูดิเนี่ยบนยอดเลยเนี่ย
โอ้โห ว่าอยู่ทำไมมันไม่ขึ้นมาถึงสักที
เอามานี่มานี่พี่มานี่มานี่ตามมาตามมาตามมา
ได้เถอะโอเคโอเคไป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 
มาเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวใน part นี้อย่างน้อยสองตัวไปอย่างน้อยอะอย่างน้อย
เลยไปเลย เออ
อย่างน้อยแบบ
ใช่อย่างน้อยต้องสองตัวสามตัวเป็นต้นไป
ขอระดับขอระดับห้าอีกตัวมา part เนี่ย
เฮ้ยได้หนังมาเท่าไหร่มาถามหน่อย
หนังเหรอหนังได้มายี่สิบสอง
ใช่ใช่ ฮะ
เออได้น้อยว่ะ
เอาดีๆ
เออจริงตัวนี้ตัวนี้ตัว
คือตัวนู้นมันได้เป็นกองเลยนะตัวสีม่วงอ่ะตัวสีม่วงที่เราฆ่าไปอ่ะ
เออตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ถือว่าได้น้อยนะ
ใช่น้อยมากๆเลยทุกคน
อ๋อหรือว่ามันแล้วแต่ตัวป่ะพี่
เฮ้ยใช่เปล่าแล้วแต่คนหรือเปล่าหน้าตาไม่ดีมันก็เลยได้น้อยอะไรเงี้ย
อ๋อไปคลิกปุ๊บได้น้อยเลย
เออใช่ได้ได้ไข่แทนไง
อ๋อเออไอแต่ว่าอันนี้ได้ไข่สามใบเลยนะ
เออใช่ใช่ เฮ้ยมันก็เยอะอยู่นะเราเอาไว้แบบนี่ไงเลี้ยงได้เลย
<laughs> เออคือมันได้คือเราเลี้ยงเลี้ยงมังกรไว้ใช่ไหมทุกคนพอเราเลี้ยงปุ๊บอย่างเงี้ยเราก็ทำฟาร์มสัตว์ด้วยเอาไหม
<chuckles> ใช่ เออทำฟาร์มสัตว์เอ้ยเนี่ยมังกรอยู่ข้างล่างมี
มึงเห็นได้ไงวะ
นี่ไงข้างหน้าเนี่ย
ไหน
นี่ไงเนี่ยเนี่ยตรงตรงพี่เนี่ยตรงพี่เนี่ย
อ๋อ
นี่
อันนี้อันนี้อันนี้
ใช่ปะใช่ปะ
เออน่าจะใช่ว่ะเอาปะล่ะ
เออต้องใช่แล้วแหละเฮ้ยเอาปะ
เอาปะล่ะ เอาปะล่ะเอาลงดิเอาก็ลงเลย
ค่อยๆลงไปมามาค่อยๆลงไปเรา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะลงตรงหัวมันจริงเหรอ
เอาเราก็ค่อยๆขุดค่อยๆขุดก็ได้เราไม่ต้องรีบถ้าเจออะไรแปลกๆปุ๊บก็ค่อยๆขุด
เออผมลง <laughs> แต่แต่บนหัวมังกรมันมักจะไม่มีอะไรนะมันมักจะขุดแล้วพรวลงไปเลยนะ
ใช่เออ
พี่
งั้นงั้นงั้นพี่ต่อไปสักไอ้พี่ขุดไปสักหน่อยหนึ่งแล้วกัน
<laughs>
กลัวคือตะกี้ก็กลัวนะเว้ย <chuckles>
เออพรวลงไปนี่ไอเทมหายแล้วกูได้ไปทำใหม่อีกนะ
เออ เออ เออ
ไม่หรอกตอนนี้เราเป็นนักล่ามังกรเต็มตัวแล้ว
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว อืมใช่เราเนี่ยเราโหดแล้วเรา
เนี่ยเจอเจอเจอเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
กลัวทำไมวะ เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ใส่ไฟ พี่พี่ใส่ไฟอีกแล้วว่ะ
ไม่ใช่สายฟ้าไม่ใช่สายฟ้า
ใส่ฟ้าใส่ฟ้าใส่ฟ้า
สายฟ้าโอ้โหสายฟ้าไอ้ยิงได้ปะยิง
ใส่ฟ้าใส่ฟ้า กูว่าเรา
อย่าควัดอย่าควัด <chuckles>
อะไร
เดี๋ยวมึงขุดทำไมกูตกใจหมด
ไอ้คนอะไรเล่าเพอเจอเหี้ยเนี่ยเอาปะล่ะ
ยิงไหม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 เอาอะไรวะอะไรวะตรงเนี้ยไอ้ไหวเหรอวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาเออเดี๋ยวเดี๋ยวขุดขึ้นบนหน่อยเออ
เอาปะล่ะ เอาปะล่ะ ไม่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 
เผื่อมันขยับแล้วบินขึ้นมา
นี่นี่พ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 ี่ขุดขุดเป็นขั้นบันไดขึ้นไปก่อนเออเดี๋ยวเผื่อไม่วิ่ง
ฮะ เออคนไปอยู่ไว้เยอะๆเออ วิ่งเลยทุกคนเนี่ย
<laughs> เผื่อไม่วิ่งไงอันนี้อันนี้ผมจะขุดไว้เผื่อวิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปาของทิ้งก่อนปาของทิ้งก่อน
เออเออปลาปลาปลา
เหมือนมังกรสายฟ้ามันจะ drop ของไม่ค่อยดีครับในกล่องอะเนาะถ้าเป็นมังกรอื่นได้อยู่
แต่ว่าถ้าเราได้ชุดสายฟ้ามาครบเซตก็โหดนะ
นี่ก็ใส่อยู่นี่ไง
เอาแล้วมึงเปิดไม่บอกกันเลย ซักเลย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 
ไม่รู้ก็ซัดแล้ว เอาเลยเอาเลยอย่าให้มันได้ขยับ
ซักเลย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 ไม่โดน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 
ไม่โดน ไม่โดนไม่โดน ไปไหนแล้วอ่ะ
ไม่โดนโดนอยู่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 โง่โง่เลยมังกรโง่มังกรโง่
ไหนอ่ะ นี่เจอแล้วเจอแล้ว เออโดนหัวเต็มหัวเต็มหัว
มังกรโง่มังกรโง่เออยิงอยู่ยิงอยู่เออยิงอยู่โดนโดนโดนซัดอยู่ซัดอยู่เรื่อยๆเลยเรื่อยๆเลย
อืม อืมถึกแล้วเราอะฮะ อืมจะได้ตายเดี๋ยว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 ไอ้นี่มันมายังไงเนี่ย
ตาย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 
ใครเนี่ยฮะ
<laughs> ไม่มีอะไรดีเลยพี่ของกาก
โอ้โด
ลงไปเอาเลย
เนี่ยมาทั้งทีดอกของก็ไม่ดี
ลงลงไปเอาลงไปเอา เออลงไปเอา
อืมโอ้ยวัววัว
เออไปเก็บไปเก็บไปเก็บ
อืมอืมอืมระดับสามระดับสี่ประมาณนี้ครับ
อันนี้เป็นระดับน้อยนะทุกคนเพราะว่าเขาก็ตัวเล็กนะครับแล้วก็เอาเลเวลเอาเลเวลพี่เอาเลเวล
ใช่ใช่ใช่โอเคไปไปไป
เอาเก็บมาเอาเก็บมา
ดูสิ โอ
พี่เฟร้มระวัง
อะไรอะไรโอ้ยมาดูซ่า
พี่เฟรมระวังผมโดนเมดูซ่า
อืมมาดูซ่า อืมอืมเดี๋ยวเดี๋ยวก้มดูก้มดูโอเค
พี่เฟรมระวังผมโดนเมดูซ่าพี่โอ้ยโอเค
โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่
ไอพี่เฟรมพี่เฟรมพี่เฟรม
อะไรอะไรวะอะไรวะ
มามาหันหน้ามาหันหน้าขึ้นมาหันหน้าขึ้นมาหันหน้าขึ้นมาเอาทุกอย่างที่เกี่ยวกับมังกรใส่ไว้ในนี้
ฮะ ได้เหรอไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขึ้นไปข้างบนก่อนเดี๋ยวค่อยนี่เดี๋ยวค่อยมันมันเป็นตัวกวนเยอะ
เออ <laughs> ไอเวรนี่มึงจะมาเดินตามทำไมเอามึงไปตายไป
โอ้ย เออมันอยู่ไหนเนี่ย
ขึ้นมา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 
skeleton มึงแล้วหลบเป็นนะมึงเนี่ย
เดี๋ยวผมทำเดี๋ยวผมทำบันไดขึ้นแน่สรรเสริญสรรเสริญ
ได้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 สุดยอดสุดยอดต้องอย่างนี้ดิมา
โอ้โห พี่เฟรมนี่สุดยอดจริงๆเลยทุกคนแม่แผนอัจฉริยะแบบคือแบบ
ต้องช่วยกัน ทำไมวะ แน่นอนแน่นอน
ขุดทางไว้หนีรอแล้วอ่ะ
โอ้คือแน่นอน <chuckles> ไม่ไม่
เออไม่ไม่เขาเรียกว่ารอบคอบ
ไม่ไม่กูกลัวตาย <chuckles> กูเกลียดจากที่เดิมคนขี้เกียจฟาร์มของใหม่
<laughs> คือเขตจากตรงนั้นเลยใช่ไหม
พี่ได้ไข่ด้วยว่ะ
ได้หรอ
มาฟองหนึ่งใช่ใช่
งั้นเอาเอาขึ้นมาก่อนเอาขึ้นมาพี่พี่ขึ้นมาเลย
นี่แหละนี่โหนี่แหละฟาร์มพ่อพันธุ์มังกรเราจะกำลังจะมาทุกคน
เออขึ้นมาขึ้นมาว่าผมผมตามทางมาเลยนะผมขุดขึ้นมาละ
ได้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 โอเค
ตามทางมาเลยตามทางมาเลย
เลยไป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 เลย
ผมขุดมาละไอ้เหี้ยทำไมกูไม่โผล่ขึ้นมาทีวะเนี่ย
โอ้โหดูดิดูจากแผนที่ก็รู้แล้วภูเขา <chuckles>
<laughs> ไม่ไม่ขนาดนั้นโอเคนี้ทิ้งไปฮะ
อ๋อโอเคไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใส่ของกันนี่แล้วก็
เอานี้ไหม อันนี้ก็ในนี้ก็ใส่ได้อยู่เอานี้ทิ้งไปทิ้งไป
ใส่ไปเลย ไปไปใส่ไปอ่าทุกอย่างที่เกี่ยวกับมังกรไปเลย
ปิ้วปิ้ว
แล้วก็
นะ ได้เยอะไหม
เออกระดูกด้วยกระดูกด้วยกระดูกกับหัวไปด้วยอะ
เฮ้ยดูดิเขาได้น้อยทุกคนดูดิดูดิ
มันมังกรตัวน้อยมันก็ได้แค่นี้แหละถือว่าบุญแล้ว
ครบแล้วใช่ไหม
เออครบแล้วครบแล้วไปลุยต่อ
โอเคไป ขอแถมอีกตัวไหมขอแบบ
นี่ถือว่าดีนะถือว่าดีนะ
มังกรเลเวลห้าอีกสักตัวแบบขอแบบโหดๆอ่ะ
เออ
ฆ่าพี่เฟรมแบบสะบัดทีแล้วตัวขาด
ตอนจบคลิปเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็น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 ไม่เอาตายไม่เอาตาย
ขอแบบกัดทีเดียวแล้วแบบสะบัดแล้วตาย
เออ ตายทีมีเลือกอะบอกได้เลย
คือ คือผมไปดูคลิปหนึ่งไว้พี่ใน TikTok มา
เออ เออเป็นไงวะ
เออ มันเป็นรูปจระเข้คาบคาบกวางอยู่อะ
โอ้
เออไอ้เหี้ยแล้วแบบจระเข้แม่งสะบัดทีเดียวกวางไม่ขาดครึ่งเลยพี่
ทำไมวะ เค
เออคือแบบผมเลื่อนไปดู
โคตรน่ากลัว
TikTok ใช่ไหมแล้วแบบเฮ้ยยังโหดจะว่าเลยบอลเนี่ย
เออโหดเกิน
เดี๋ยวจระเข้ไม่สะบัดทีเดียวไอ้กวางขาดครึ่ง
นี่นี่ขนาด นี่ขนาดกวางไว้ถ้าเป็นเราอะ
เออโอ้ยกระจุย
<chuckles> เชื่อ
ไม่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 เออแต่ถ้าเป็นเราด้วยมันไม่สะบัดมันกลืนเลย
หัวหัวกระเด็น เออ โอ้เออว่ะใช่
อันตรายทุกคนอันตรายแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับใครไปเจอจระเข้ก็อย่าไปกลัวมากนะเพราะน้องไม่มีพิษครับผมใช่
<chuckles> แต่ได้ปุ๊บไปคืนเลย
น้อง
ไม่มีพิษแต่มันมีฟันนะ
น้อง น้องเน้นกลืน
โอ้ โอ้
ตาย
อย่าไปใกล้แค่นั้นเองแค่นั้นแหละอย่าไปใกล้นะเออ
ตายไม่ทรมาน อ่ะโอ้โห เฮ้ยเจอปะเนี่ยเจอบ้างปะเนี่ย
ไม่เจอเลยโอ้โหเรดาร์ไม่ค่อยดี
อืมอ่ะไม่ค่อยเจอหรอกทุกคน
แถวทะเลทรายไม่น่าจะมีมั้งพี่ว่าเนี่ยหรือว่ามันดูได้ทุกที่วะทะเลทรายอ่ะ
อะไรนะ เออหรือว่าเธอ
เฮ้ยข้างหลังมีข้างหลังมีข้างหลังมี
ใช่เหรอ
เนี่ยอยู่เนี่ยเอ้าทำไมเราผ่านมาได้ไงวะ
ศพเปล่า ศพมังกรเปล่าเนี่ยเห็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูก่อน
คือถ้าเกิดว่าเราขี่มังกรมันจะไม่ generate ไว้พี่บางครั้งอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เนี่ยมันอยู่นี่เลยเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว
คือเดินผ่านมาแล้วเว้ยเนี่ยมันเพิ่งเจนมันเพิ่งขึ้นเลยอ่ะ เห็นปะ
ใช่ป่ะคิดดีๆ
เออเนี่ยเห็นปะ
คิดดี ไหน
สังเกตดีดิ
ไม่โอ้นี่น้ำเลยเหรอ
เออมันอยู่ใต้น้ำอ่ะ
พี่พี่อะไรอะอะไรในแผนที่ อะไรทองทองในแผนที่อะ
ตัวอะไรอ่ะ
อ๋อไอ
ยิงก่อนแล้วกัน
ไอเวนกูว่าอยู่ตัวอะไร
ยิงก่อนแล้วกัน ไอ้นี่มันไอ้อะไรนะแมงหว่ายไอ้แมงอะไรนะ
มึง
ตั๊กแตนตำข้าว
แม่งไหวมาซาน
เออ
โอ้คนบ้านไหนน้อยอยู่ซื้อแม่งไหวมาซานทุกคน
<chuckles> คนกรุงเทพคนกรุงเทพ
ทุกคนได้ยินว่าแม่งไหวเอาแล้วพี่ลงไปยังไงอะ
กรุงเทพ นี่ไงมันมีเหมืองตามเหมืองลงมา
เนี่ยว่าเหมือง
เอา ตัดทะลุเลยเหรอ
คนหนึ่ง
อืมมาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทางนี้ทางนี้ทางนี้อืม
ผมจะเน้น โอ้ยโอ้ยช่วยด้วยผมโดนทำร้ายกำลังลงไปรอก่อน
เอาเวฟอยู่ไหนอะ
ลงมาแล้วลงมาแล้ว ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว
โอเค เดี๋ยวเราจะขุดลง
ค่อยๆหย่อนตัวค่อยๆหย่อนตัว ขอมังกรอีกตัวไป
เออหย่อนไปทีละหน่อย
ไปสักหน่อยสักหน่อยสักตัว
ขอแบบขั้นห้าขั้นห้าเลยขั้นห้าพอไม่เอาเยอะ
อุ้ย
โอเค
อุ้ยเอ้ยเอ้ยพี่แฟม no
อะไรอะไรแมงมุมกัดเหรอ
no no ไอ้
คุณรู้อะไรแมงมุมกัด
เอ้ย
เออกูก็เพิ่งหนีมาเมื่อกี้แหละ
เอ้ยเวน
หินนี้ปะวะใช่ปะ
ไม่มีตัวอะไรมาฆ่าเอ้ยมึงจะ มึงจะติดตามสวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่ไงโอ้ยมังกรเขียวข้างล่างเลย
สวัสดีครับ ว้าว มังกรเขียวเป็นมังกรไฟแล้วสีทองด้วย
อะไรสิอ๋อเออว่ะ
พี่
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวทำทางก่อนทำทางไอ้มันเตือนมันเตือนกูขึ้นก่อนละกูขึ้นก่อนละกูขึ้นก่อนละ
กูไป
ลาก่อน
กูกูไปก่อน
ลาก่อนน้องเอ้ย
เอาจริงเลยเหรอ
ยิงเลยยิงดิยิงดิรออะไรอ่ะ
เอาดิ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 มึงมาเอาอะไรคือมังกรไฟเนี่ยเวลาเรายิงไปสังเกตว่าผมจะยิงไม่ติดไฟละรอบเนี้ย
เออยิงอยู่ยิงอยู่ ใช่ใช่มันมันมีหนังกันไฟ
พี่พี่พี่มันจะทุบข้างล่างผมจะล่วงไปไหมเนี่ย
เฮ้ยมันไม่บินรอไอ้ต้องยิงยิงมันตายก่อนก่อนที่มันจะบิน
โอเคซัดเลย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 
มึงก็จะมายืนอย่างนั้นสิ
พี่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 โอ้ยพี่เฟมไอ้เหี้ยมึงบ้าปะเนี่ยพี่พี่เฟมโอ้ยโอ้ยพี่เฟม no no อ่า
ยิง อะไร ว่าไง โอ้ ย เวฟไม่นะเวฟพี่ช่วยเวฟไม่ได้ แล้วเวฟก็ดูดิทุกคนดูเวฟมันแบบเออ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลงไปกู้ซากให้ไม่ต้องห่วงพี่ยิงมันอยู่ พี่ยิงมันอยู่เวฟพี่ยิงมันอยู่
กูท้อแท้
<chuckles>
กูท้อแท้
มึงไปทำอะไรมาถึงกันนั่นน่ะ
ไม่มันขุดมาเลยมันขุดแล้วแบบพังผมลงไปเลยอะ
ว้าขนาดได้หรือวะบอกแล้วอย่ายืนริม
ดูดิมันไม่โดนโอ้ดูมันพูดขนาดนั้นเลยเหรอวะแม่งพูดใจเย็นมากเลยวิขนาดนั้นเลยเหรอเ
เอาก็กูไม่รู้กูว่ามึงแบบยังไงวะ
ดูทุกคนดูดิดูดิเหี้ยมันหลอกกูตายอะทุกคน
skeleton ถือดาบไอเวฟมามาตีพี่โอ้โหทรยศไอเวฟทรยศ
เฮ้ย ของกูลงไฟหมดเลยเมื่อกี้
เก็บ เฮ้ยชี้ดีๆใจเย็นๆเย็นๆไม่น่าลงไม่น่าลง
ดูดิทุกคน มึงเป็นคนไม่ดีพี่เฟรมมึงเป็นคนชั่ว
พี่เองพี่เอง พี่ชั่วตรงไหนวะเนี่ย
อยู่ๆแบบกูกำลังจะขุดดีถอยออกมาตั้งหลักยิงมันก่อนยิงมันก่อนดูดิดูดิดูดิ
เฮ้ยคิดไปเองแล้วอ่ะโอ้โห
คนชั่วๆอย่างพี่นะมันไม่เคยได้ดูดีหรอก
เอ้ากูผิดอะไรเนี่ยกูไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้น
ไอ้เหี้ย กูตายไง เลย
มามามาตามมาตามมาเร็ว
กูได้ปะตอนไหนกูจะได้ชุดเทพกับเขาวะกูอยากจะลง mod ได้นั่นมากเลยไอ้มอดดาบฟันทีเดียวแล้วมันก็ตาย
เอ้ยคิดไปเองเรา โอ้ยใจเย็นๆใจเย็นใจเย็น
กูกูจะไม่ทนแล้วนะเว้ยไอ้เหี้ย
เออ
ฆ่าแม่งเดี๋ยวกูอ่ะไอ้เวรเลยเออ
ใจเย็นไว้ใจเย็นไว้เราเราต้องใจเย็นไว้
มึงไม่ไปฆ่ากูจะเฟรมมามาฆ่าเนี่ยกูเนี่ย
อะไรครับอะไรครับคนชื่อเฟรมเขาโหดไงมังกรเลยไม่อยากยุ่ง
โธ่ไอ้ไอ้อะไรมันก็จัดจัดแต่กูกูตายก่อนเพื่อนเลย
อืม monster เยอะมันก็เยอะเกิน
เอาของมันยังเนี่ย
ยังแป๊บนึงดิ monster มันเยอะ
เฮ้ยเอาก่อนดิเอาก่อนดิพี่เฟรม
อะไรอะไรไปเลยไปเลยไปเลยใจเย็นครับพี่
อูมังกรตายแล้วเก็บของกูก่อน
มึงตายไหนเนี่ย มึงตายไหน
ตายอยู่ในกองไฟหาเลย
กองไฟมาซาน กองไฟอยู่ไหนวะโอเคเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอ้ creeper เยอะ creeper เยอะ
อย่ามันจะเปิดไอเทมนะไอเทมอย่างนั้นต้องเหลือ
ได้ได้ได้โอ้
เสื้อเหลือแน่ๆเพราะเสื้อกันไฟ
โอ้ อืมคิดไปเองเราอะ
เสื้อโอ้ยโอ้ยโอ้ยกูถึงไหมเนี่ยถนนหนทาง
เอ้ยมาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว
มาแล้วมาแล้วไอ้เวรเอ้ยมาแล้วมาแล้ว
มาเร็วมาเร็ว
อ้า
มันเหลือแค่นี้ว่ะเวฟมันเหลือน้อยมากเลยอะ
อ้า
บอสเวฟกูเจอบอส
อ้า อ้าพี่เฟรมกูตายกูตายแน่
กูเจอบอสเวฟ
ๆบอสช่างมันกูเอาของก่อน อ้าว
กูได้เสื้อมาแล้วก็
ไอ้พี่เฟรมตัวเหี้ยเลยเนี่ยมึงไม่เคลียร์มึงไม่ปักท็อตมึงไม่อะไรเลยเนี่ย
กูบอกเจอบอส กูไม่มีทอด
โอ้เจริญแล้วในศพผมไม่มีเลยเหรอ
เออเนี่ยบอสมัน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 คือบอสตัวนั้นมันคือบอสอะไรอะดูดิมันยิงธนูได้
บอส โอ้โอ้ยก่อนที่มันจะดีธนูได้ช่วยก่อนช่วยก่อนเออตายตาย
ด้วยยิงอยู่เนี่ยยิงอยู่ตายแล้วตายแล้วโอเค
ไม่มีท็อตจริงดิ
เออไม่ไม่ได้พก
มีอยู่ในศพผมอ่ะดูดิ
เออ ไม่มีไม่มีพี่ไม่มีเนี่ย
ไอ้กล่องหายไหมกล่องอ่ะ
เออไม่น่ารอดนะ
โอ้ทุกคนจบแล้ว
เออไม่รอดอะทุกคนกล่องเขาไม่รอดอะดูดิเขาไม่รักษาของอะ
โอ้
โอ้โห เดี๋ยวนะเจอเจอโอเคดีดีดี ใจเย็นใจเย็นเราต้องไม่รีบ <chuckles>
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ท้อกูท้อด้วยเว็บท้อไปเลย
<coughs> คือพี่พี่มามันจะมาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย
เออ หนึ่ง
ธนูธนูธนูหมดเหลือปะ
เออธนูไม่เหลือเหลือเสื้อนี่เสื้อไป
ท็อตท็อตท็อตไม่เหลือเลยเหรอท็อตอะท็อตสักอัน
แล้วก็เด ไม่มีไม่มีไม่มีโอ้ยมันก็ตีกูจังเลย โอเค
ท็อตก็ไม่มีไม้อะไม้มีไหม
นี่เลยเลย ไม้ไม้นี่เนี่ยนี่ไปนี่ไป
เออก็ไม่คราฟท็อตให้สักอัน
เออ มันไม่มีฐานกูไม่มีฐาน
บีบีบีแกดีอ่ะมึงหาดิ
มันไม่มีฐานไง
มันจะมีอ่ะมันต้องมีอยู่แล้วอ่ะ
เออ นี่บวกบวกอันนี้บวกไปบวกไป
โอ้ยเหี้ย
เพียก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 
ตายแกไอ้เหี้ยแม่ง จับแต่กูไอ้สัตว์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยแล้วของแม่งหายหมดเลย
ใจเย็นๆจะเริ่มเริ่มไหม้
โอ เว้ยอาหารกูว่าหายอาหารไม่จะหมดอยู่แล้ว
เอ้ยเอออาหารก็ไม่ได้เนี่ยเอ้ยมีแอปเปิลอยู่เจ็ดอันแล้วเนาะ
ไอ้ไม่ได้กันโอ้เจริญละมึงไอ้เวนนี่มึง
มึงไม่ save my life ก็อย่างนี้แหละโอ้โห
โอ้โห
เนี่ย
มึงไม่ต้องมาจูกูได้ไหมเนี่ยอารมณ์เสียไอ้เวน
กูดูตัวอย่าง เอออารมณ์เสียอารมณ์เสีย
ไอ้สัสไอ้เหี้ยเนี่ยแม่งกัดใครมากัดมากัดกูเลยนะไอ้เหี้ย มาดิมาดิมาดิ
โอ้ไม่ได้เลยเลย โอ
ตายมึงอะไอ้เวน
้
ขยะ
จบแล้ว
เฮ้ยของได้มาแค่นี้ ขาดทุน
ขาดทุนย่อยยับทุกคน
ขาดทุนแล้วขาดทุนอีก
ย่อยยับเลยนะ
กินนี่ได้ไหมเนี่ย
เนี่ยใครเป็นคนขอให้มันตัวใหญ่
ป้าไฟไหม้อีกเวกกูรู้กูรู้เลยไฟไหม้อันเนี้ย ท็อตก็ไม่มี
จะจบไป
โถชีวิต
มีสักอย่าง
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปโอเคทุกคนขอบคุณทุกคนมากครับผมที่รับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
เราต้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กูต้องทำของใหม่อีกแล้วอีกแล้วอ่ะอีกแล้ว
เออ เอ้ยไม่ใหม่ไหมเนี่ยยังเหลือเสื้อเลยนะเว้ย
เนี่ยมึงดูนะมึงดูมึงดูนะ
ฮะ
เอาเอาตัวหนูไม่มาดิเอาตัวหนูไม่มาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวโยนไปอ่ะ
นั่นนั่น
เอาลูกป่ะลูกป่ะลูกป่ะเอาไปไป
เนี่ยพี่เห็นรูอ่ะดีไหมเนี่ย
อ่า
เออคือผมอ่ะดูแล้วว่ายังไงผมก็ล่วงไหม
อ่ะฮะ
เออผมไม่ไม่มีทางรอดมันล่วงอยู่แล้วผมก็เลยขุดเข้าไปข้างในลึกๆแล้วพี่บอกว่ายิงเลยยิงเลยผมก็กลัวพี่จะหาว่าผมไม่ยิงช่วยพอกูเดินออกมาแม่งชนนิดเดียวกูล่วงลงมาเลยเนี่ย
โอ้ ไม่ไม่มึงอ่ะไปยืนมึงไปยืนริมริมตรงนี้เอาธนูมาธนูมา <chuckles> เน่เน่
ตรงไหนตรงไหน
กูเห็นมึงไปยืนริมริมตรงเนี้ยเอา
ตรงไหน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 
ลูกธนูไม่มีโอเคโอเคเนี่ยมึงกูเห็นมึงไปยืนริมริมแถวเนี้ยแถวเนี้ยแถวตรงเนี้ยแถวตรงเนี้ยตรงบล็อกเดียวเนี่ย
เอ้า เดี๋ยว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 
นะ
ถ้าไม่ยิงริมตรงนี้มันจะมันจะยิงได้เหรอ
นี่มันต้องยืนเหมือนพี่พี่ยืนตรงนี้พี่ยืนตรงนี้ข้างในดิมันต้องมีแบบพื้นอย่างเงี้ยสองสองสามบล็อกอย่างเงี้ยเห็นปะ
ของผมก็มี
เออมันถึงขุดขึ้นไปสูงสูงไม่ได้
แต่มันเดินขึ้นทางผมไงพี่ดูดิ
<chuckles>
รอยเนี่ยมันเดินขึ้นทางผมเนี่ย
เอาเอาง่ายๆเอาง่ายเอาง่ายมึงซวยกูกูโชคดี <chuckles> โอ้ยกูทำไงวะ
โอ้ยเอ้ย โอเคมาทุกคนเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับผมไปแล้วไอ้เหี้ย
<chuckles> บ๊ายบาย
เลิกเล่นเลย
<chuckles>
แม่งโคตรหงุดหงิดเลยแม่งกูฟาร์มมาเท่าไหร่แม่งเท่าไหร่แม่งก็ตาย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 
กูเสียดายไข่ตั้งห้าฟองให้ตายเถอะ
เออ